ด้วยเซตเตียงของตำารบ้านแปดตํารวจบ้านแปดทั้งสองเขตจับตั้งมีชุมมองผู้บีการและจัดจ้างผู้ดูแลผู้ช่วยเหลือถึงดูแลผู้ป่วยเลือกในที่ที่ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ลงเสร็จเชิญผู้พิการให้ผู้พิการได้มีงานทากันที่สี่ตั้งแต่เวลา8ปดนาฬิกาถึง17บเนาฬิกาสายตรวจสอบได้และประชาชนมีส่วนร่วมโปรดเลือก พี่น้องก็รวตัวมาหลายสมัยแล้วนะครับแม้จากปะบีตะเงทักแต่เมืองก็ยังเข้ามาดูแลพอค่อยเพราะจะ้ฝากที่ปรึกษาท่านสุดแล้วก็อีกประการหนึ่งที่ว่าเรื่องที่ว่าการที่เอาการเมืองใหญ่หรือเอาเรื่องอืไรมาครอบงำในในท้องถิ่นเราเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเลยเพราะมันจะทำให้การทำงานใดๆเนี่ยมันจะต้องเหมือนกับไอห่นเชิดมาซึ่งมันจะทำอะไรมันก็ต้อง ต้องฟังข้างบนเพียงเดียวแต่ไม่ได้ฟังชาวบ้านไงนี่น,น,นี่นี่คือในมุมมองของผมเลยเป็นอย่างนี้จริงๆนี่ก็คือมันเป็นปากท้องของชาวบ้านเนาะในเมือง,องท้องถิ่นนี่ก็คือ,อที่ผ่านๆมาก็คือหมายถึงว่านายกคนเดิมเพิ่นก็ทําดีที่สุดแล้วจะหมายถึงว่านายกคนเดิมมันก็ทําให้ในท้องถิ่นเนี่ยเจริญดีขึ้นในกลุ่มในน้ําแม่บ้านในน้ำประชาชนกๆหมู่บ้านเพื่อนก็ทําให้ดีที่สุดแล้วจะนายกคนนี้ รู้สึกว่าบ้าดีแม้แต่ออมบรรดบาทเปิดกับเปิอสนับสนุนโครงการของแม่บ้านมีงานอะไรอย่างทุกอย่างเปิดกับสนับสนุนมาพื่อตลอดเลยเจ้าครับต่างคนต่างหาพอเลือกเซตเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับตรงนี้คือความสัมพันธ์เมื่ะเลือกแล้วมาแตกแยกกันตรงเนี้ยจะเป็นปัจจัยที่บันทอนทำใหน้การเมืองท้องถิ่นบาดเจริญก้าวหนะ้ามันมีการดีวลลอปเลยมันมีการอีฟูบเลยเลือกเซตมาเป็นศัตรูกันมันผิถูกต้องครับ จริงๆผมและผมอยากเลือกแล้วเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมตอนปอน้องปี๊ดปี๊ดนี่คือแข่งกันเหมือนเหมือนฟุตบอลเหมือนกีฬาก็แข่งเซตคือต้องปีกมากรรมการฟอว์มดเวลาแล้ววันที่สาแปดเนะี่ยโอเคทิ้งได้ก็ดีใจตัวหิ้งไปให้มาไ,ได้ให้กับปเป็นคนในหมู่บ้านไปผัยมีสติปัญญาอย่างเอามาช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองเมื่อเกิดกัรอินฟลูคหรือดีเวลลอเมน